โอเคหนึ่งสองสาม
ครับผม ขั้นตอนแรกของการทำหอยทอดนั้นก็คือเราใส่กะทิก่อน จากนั้นแล้วก็จะใส่ตีไข่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยโรยหอยรูปร่างหน้าตาออกมาแบบนี้
ใส่กะทิ ครับอันนี้หอยเด็กหรือหอยผู้ใหญ่ครับเนี่ย
อันนี้หอย
หอยแมลงภู่เหรอ
กลางๆ ใช่
ดูมันจะใส่น้ำลายนะครับ
แล้วใครจะซื้อเนี่ยคลิปเนี้ย
โอ้โห ทำแบบสุดฝีมือ
ก็พลิกไปพลิกมาหน้าตาก็จะออกมาเละแบบนี้ครับแบบก้อนนี้
มันจะไม่กรอบไม่กรอบแล้วจะอร่อยอร่อย
ไฟไม่แรงหรือเปล่าครับโอ้ยมีเตาถ่านด้วยใช้เตาถ่าน
ไม่ใช่ครับเป็น ก่อไฟสูงเพื่อจะ
อันนี้เตารุ่นใหม่ครับเตาไร้ไฟ
ใช่ครับแต่ไร้ไฟไม่มีไฟนะครับอันนี้เตาถ่านไม่มีไฟ
จดลิขสิทธิ์
สงวนลิขสิทธิ์ไว้ครับไม่กล้าจดไว้กลัวเขาจะจับเอาครับ
ไว้แล้วนะครับ โอ้โหมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกเลยนะครับอันนี้
เตาไม่มีไรนั่นไรนั่น
ไม่มีเศษฝุ่นควันจากถ่านเลยนะครับไม่มี
ฝุ่นไม่มี ใช่ครับ
เอาไปมากแล้วกล้องละลายเลย เอาไป
สุดยอดนะครับ
สุดยอด
อร่อยมาก ทานแล้วจะติดใจ
ชิมเลยได้ไหม
เดี๋ยวจะให้กรอบซะก่อนแล้วชิมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่กรอบก็เรื่อยๆให้ไฟอ่อนๆไว้ก่อนยังไม่ได้เวลาเร่งถ้าเร่งก็ต้องเร่งเวลาอีกนิดนึง เพื่อจะให้แบบรวดเร็ว ทันใจกับผู้บริโภค
กระทะนี้เป็นกระทะอลูมิเนียมหรือเปล่าครับ
อลูมิเนียมครับไร้สาร
ใบเมื่อวานหรือเปล่า
มันไร้สารนะครับไร้สารตะกั่วครับผม
ไร้สาร ตะกั่วนะครับ
ถูกแล้วทำไม
ตะกั่วเมื่อกี้ตะกั่ววิ่งออกเต็มหมดเลยนะเพราะว่า พอลงกระทะไปแล้วมันร้อนจัดแล้วตะกั่วจะกระจายออกหมดจะหนีความร้อนเราต้องเอาให้แบบร้อนจัดแล้ว ลงแป้งลงอะไรไปเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวนี้เพื่อจะให้ตะกั่วนี้ออกไปพอออกไปแล้วปุ๊บในลงที่สองที่สามนี่เราก็ใช้บริโภคได้ตามอัธยาศัยนะครับหมด
คือลงแป้งรอบแรกคือเรา
รอบแรกมันจะเขียวมันจะออกดำปีออกเขียวดำเลยครับตอนนั้นน่ะมันจะแบบมันจะออกมันเป็นลายเป็นขอบนี่เลย
ทิ้ง ทิ้งไปไหนนะ
เมื่อกี้ก็ทิ้งถังขยะไปแล้วนะครับ
ยังอยู่เก็บไว้ให้แมวกิน ดำๆมันตลอดแล้วพี่ไม่ตะกั่ว
เจ๊ ขอดูหน่อยได้ไหม
เป็นสารตะกั่วชนิดหนึ่งที่ว่าอันตราย
อยู่ไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ที่อะไรถุงแคบๆ
ดำเลย
ไม่ใช่
จะกินต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่า ใช้รับประทาน ให้ใจเย็นถึงจะอร่อยได้ถ้าใจร้อนก็อาจจะไม่ ประสงค์ที่จะต้องทานนะครับ
พ่อค้าคนนี้นะครับใช้ฝอยขัดหม้อธรรมชาติ เวลาไม่มีสกอตไบรท์ก็ใช้ฝอย
นี่ก็เอานี่จิกหัวเลย
ตรงเนี้ย
นี่ก็ถ่ายทำวิดีโอ
ไปขัดหม้อ
ถ่ายทำวิดีโออยู่ขายกินได้เหรอเนี่ยเนี่ย ดูแล้วตัดต่อไปนะเนี่ย
ไม่ขายแล้วครับคลิปนี้ดูกันเองดีกว่า
โอ้ตายแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่แพร่ภาพนี่น่าจะแย่แน่เลยนะครับเนี่ย
ต้องมีอีก
ลงแน่ครับ YouTube คลิปนี้ต้องถึงหู ครูอังคณาแน่
ฟังเสียง
มีน้ำมันนะครับน้ำมันอันนี้ผงอะไรครับ
อันนี้ผงชูรสครับ รสดีว่าที่ว่าใส่ถั่วงอกไว้นิดนึงก็ใส่โรยไปหน่อยนี่น้ำตาล
กระเทียมเจียว
เพื่อจะ
น้ำตาลนะครับ
หอม
อันนี้ก็หอยนะครับ หอยนี้เขาแคะมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับหอยสำเร็จรูป
ต้องทำกินทุกครั้ง
ผมมานั่งแคะมาต้อง2 วันครึ่งนะครับเพราะว่าอีกครึ่งวันนั้นก่อนจะล้าง
ทุกวันเมียเขาทุกวันเนี่ยที่ได้กันก็เพราะหอยนี่แหละถ้าไม่มีหอยก็คงไม่ได้กันหรอก
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมั่นใจได้ไงว่า2 กับ 3มันใช้ได้
มีดูแล้วผมยังไม่เอานะ
รู้เหมือนกัน
ให้มันสะอาดอย่างเดียว
ที่พี่เห็นหน้าตาอย่างนี้แล้วพี่จะกินลง
อันนั้นเป็นนั่นนะเป็น
อันนี้คืออันแรกเหรอ
แรกที่ว่า
อ๋อที่เขาเคลือบน้ำมันไว้มาก ก็คือกระทะเราใหม่ใหม่ใหญ่ซิงใช่ไหมมันก็เลย
ตีกันหน่อย
เนี่ยก็คือถาดแรกกินไม่ได้
ใส่ไข่
ใช่
แล้วมันจะมั่นใจได้ไงว่าถาดสองไม่มีตะกั่ว
ไม่มีแล้วเพราะว่าผมดูใน
มีแต่ประหลอด
มันจะนะ
ถ้าสองไม่แต่ประหลอด
ก็ดูแล้วนะมันอาจจะใช้ได้แล้วเพราะว่าไม่เอาแล้ว จะไม่มีแล้ว
เริ่มหอมขึ้นมาแล้วครับ
ใช่ครับกลิ่นเริ่มมาแล้ว ผู้กองจะรับประทานไหมนะครับจานละ50 บาทสำหรับผู้กองคนเดียว
พิเศษนะครับแพงเป็นพิเศษ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ถ่ายทำแล้ว
เสียง
อันนี้จะเริ่มนะครับจะเริ่มแล้วจะเริ่มแบบเข้าที่กระทางแล้ว
อ้าวนี่ยังม่วงๆอยู่เลย
เตาไร้ไฟไร้ควันไร้ถ่านของเรานะครับเป็นนวัตกรรมที่เราภูมิใจนำเสนอมากเลยวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีเปลวไฟนะครับมีแต่รังผึ้งเพื่อจะให้ โล่งๆ
ดูตัวอย่างที่ถูกต้องจากผู้ช่วยครู
นี่ เรื่องไข่ถนัดแต่เรื่องหอยไม่ค่อยชอบเหม็นคาว
อ้าวผู้ช่วยครูยังไงต่อเนี่ย
เชชวนชิมเปล่า
ไม่เคย
คนให้กำลังใจเยอะจัง
หอยเด็ก
หอยเด็ก หอยไม่ใหญ่ พี่เหลิมไม่ชอบ
ดีดไข่ใส่ยังดี
หอยใหญ่ไข่แดง
ดีดไข่ใส่ยัง อย่านะ มันยังไม่ตื่น เจอหอยมันนี่มันยังไม่ตื่น
ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย
เขาต้องเอียงให้น้ำมันมาแทน
โอ้ยเป็นพ่อค้าขายขายหอยไม่ได้พี่อ่ะ ของไม่อร่อยไม่ได้เรื่อง
นี่เขาเรียกวิดีโอชุดนี้เขาเรียก
สามแก่เหรอ
หอยทอดสามเท่า
ไป
หรือหอยทอดจับกัง
พอได้ไม่จับ
ใช่ คนเป็นจับกลางก็เป็นตลอดชาติ
หอยทอดกระเทยควาย
สองเท่ากับกระเทยหนึ่งควาย
คนไม่ชอบเลยเดี๋ยวพี่ลงเอาให้ แรงมากหรือไม่ เราที่เราเนี้ยมันหอม
เล่
โอ้มีแม่ครัว import มาด้วยครับวันนี้
ถุงมาจากนอก
ครับ
ผมไม่ถ่ายเลยนะ
ถ่ายไปแล้วไงสองคลิปเมื่อกี้อ่ะ
ไม่หมดแล้วค่ะ
นี่หลบอยู่นี่หนึ่งคน เอาโกเดือนไปไหนแล้ว นู่นครับพ่อครัวใหญ่ เชฟใหญ่
นี่น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มเด็ดนะ รสพริก
รสพริก
ตามม้าบินไม่ว่าตอนร้านอาหารเขาจะทานม้าบิน เด็ดอร่อยเพราะว่านี่เผ็ดกลางๆเผ็ดกลมกล่อมครับ ถ้าเป็นศรีราชามันก็จะเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดหวาน
เผ็ดหวาน
เผ็ดมาก
เผ็ดซีซัส
เผ็ดจี๊ดจ๊าดเผ็ดสุดยอดนักศึกษาเนี่ยเขาแบบมาฝึกงานแล้วได้ประโยชน์เขาได้เอาวิชาคมวิชาเคยภาคเพียรไป ให้พ่อให้แม่ทานที่บ้านครับ อันนั้นขนาดมือซ้ายเพราะว่ามือซ้ายจะคล่องว่องไวดีกว่ามือขวา
หอยทอดหวานกรอบหรือเปล่าครับอันนี้
ไม่ใช่หวานนะครับกรอบอย่างเดียว
กรอบอย่างเดียว
ไม่กรอบ
ไม่กรอบ
ประมาณนั้น ต้องกลับไปกลับไป
โอ้ติดกระทะขนาดนั้นเชียว
เตรียมแล้ว ไฟอ่อนก่อนก็ได้เฉลิม อย่าไปไฟจัด
กระทะเดียวพอ
แหมทำไปหลายกระทะดีจะไม่ต้องโดนบ่นด้วยกัน
ฉันไม่มีใครเตรียมเลย
หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
ราดไข่ด้วย
ตักมาไข่สองใบหนู ไข่สองใบ ละเลงไป ก็จะได้ให้กรอบ นุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
อะไรลงไข่ขาว
ไข่ขาวทิ้งไป
ไข่ขาวทิ้งไป
เดี๋ยวจะมีถนัดสีสวัสดี
หอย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 
ไว้เลยค่ะ
เอาหอยวางโรย
แอนอยู่ไหน
เอาตักไปกันนั่นน่ะแล้วไปเรียงเกลี่ยๆพอประมาณ
โอ้ย
โอ้ยแอนเยอะมาก
เยอะไป
ไม่เยอะหรอก
อ๋อไม่เยอะเอ้ยมันรวมกันอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก
หอยทอดไม่ใช่แป้งทอดนะ เอาเขียวที่ออกเลย เขียวนะเปลือกหอย
เกี่ยวแล้ว
เปลือกหอย
อ๋อ
เฉลิมกำกับการแสดง ไปกันไปได้นิดนิด
ควบคุมการผลิต
นี่ถ่ายไปไหนเนี่ย ถ่ายเอาไปไหนเนี่ย
ลงไว้อะไรรู้ครับเก็บไว้
อย่าเปิดดู
เราจะไปลงเฟซบุ๊กก่อนอันดับแรก ไปเป็นสมาชิก
Facebook ช้าครับลง YouTube เร็วกว่า
โอ้โห
โอ้ อย่าเลย
โอ้ย
นี้
ท่าทางคล่องแคล่วนะ
นึกกลัว
ท่าทางคล่องแคล่ว ตอนนี้มันจะไหม้กับตรงกลางเราตรงกลาง
อืม เริ่มแล้ว
นี่เขามี นักศึกษาอีก4คนเพื่อให้กำลังไอ้3คนให้กำลังใจคนที่ให้เด็ดอร่อยมันอยู่ที่เขานะครับ
ครับ
ถ้าทานอร่อยก็อร่อยก็
ใช่แล้ว
ลุงเดือนโกเดือนที่ หน้าศูนย์ไม่ติดต่อได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วไม่ครับตอนกลับนี่ ตอนถ่ายกลับเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
ว่าไฟแรงไปเลย
จะมีความแบบ ไอ้แบบรวมจิตรวมใจพลังที่จะต้องกลับ เน้นย้ำ
น้ำมันราดไปหาหน่อยตรงกลาง
น้ำมันโดนนิดนิดเก่งละเก่งละสุดยอด
ดูใส่ดิ
ไม่เดี๋ยวกลับบ้านนี้ไปเลยทำให้แม่เลย
ตรงกลาง
เอายิ้มกระทะไปก็ได้ให้ยิ้มกระทะไป
โห กระทะไปฝีมือเองพอ
เดี๋ยวควบคุมดูดีเลยจะไหม้นะ
ไม่มาแล้ว
ประจำเราถ้าเกิดเราไปก็จะ
น้ำมันลงไหม
เบาไฟไว้
เบาแล้ว
แป้งมันมีแป้งมาจากนั่นเลยมันมีแป้งมันเขาเสีย
แป้งสำเร็จรูป
นั่นนะ สำเร็จรูป เราต้องมาใส่กะทิใส่อะไรปรุงอ่ะ มันจะนุ่ม นะแต่ว่า
เละมากเลยนะ